สวัสดีครับผม PrePlay นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงนะครับการใช้งานหรือประสบการณ์การใช้งานแบบสั้นๆ ในตัวเจ้า MacBook เอ็ม วัน ตั้งแต่มันเปิดตัวแล้วผมซื้อมาครับ ผมซื้อมาตัวเริ่มต้นนะครับ ก็คือตัว สองห้าหก เอ็ม วัน ซี พี ยู ก็คือ แปด core แต่ จี พี ยู แค่ เจ็ด core นะครับ แต่ความเร็วมันก็ไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่หรอกครับในการใช้งานจริงๆ ผมจะพูดถึงการใช้งานในการตัดต่อนะครับ ผมใช้งานตัดต่อกับ Final Cut Pro กับ Luma Fusion กับ iMovie ถือว่าการใช้งานไหลลื่นครับ แต่ Luma Fusion จะมีปัญหานิดหน่อยครับผมก็คือมันบางทีมันกดแป้นพิมพ์ไม่ได้ มันกระตุกบ้าง หรือว่าไม่กระตุกครับ มันค้างไงครับผมในตัว Luma Fusion นะครับ แต่ในตัวพวก Final Cut Pro หรือว่าตัว iMovie นี่ไม่มีปัญหาครับในการใช้งานนะครับ ส่วนในการต่อนะครับ ในการต่อพอร์ต นั่นแหละเป็นข้อเสียของเจ้า MacBook เอ็ม วัน ก็คือต่อพอร์ตนะครับผมผมใช้ ยู เอส บี Hub ในการช่วยนะครับ ก็คือพอร์ตมันมีแค่ สอง พอร์ต ผมใช้ ยู เอส บี Hub สอง พอร์ตตรงนี้ครับ ช่วยในการขยายโดยใช้ผมยี่ห้อที่ผมแนะนำนะครับ ก็คือผมใช้จริงก็คือส่วนมากผมใช้กับตัวนะ มีของ Choetech กับ Hagibis ครับในการใช้งานจริงๆนะครับ ของการเอามาต่อจอ แต่ในการใช้ MacBook เอ็ม วัน ผมหาตัว Docking หรือว่าตัวที่ว่าเชื่อมต่อจอให้เป็นมอนิเตอร์สองจอนะครับ มันราคาค่อนข้างสูงครับ ดังนั้นมันไม่สามารถแบบเราจะเอาจอเราที่เป็น Type C หรือว่าเป็น Thunderbolt สอง อันนะครับ มาต่อกับจอเราแบบเสียบสองสายแล้วเพื่อต่อเพื่อต่อจอมอนิเตอร์นะครับสองจอไม่สามารถทำได้นะครับ ก็คือตรงนี้นะครับมันคือข้อเสียของเจ้า เอ็ม วัน ที่ไม่สามารถต่อมอนิเตอร์เป็น สอง จอได้ นอกจากเราจะซื้อตัวอะแดปเตอร์ของยี่ห้อ Dell ซึ่งราคามันค่อนข้างสูงครับ เกือบเกือบ เจ็ดพัน ดังนั้นผมจึงไม่ลงทุนขนาดนั้นครับ เพราะว่ามันแพงเกินที่เราผู้ใช้งานจริงๆสำหรับคนที่มีปัญหาก็คือแนะนำว่าซื้อเลยครับในการต่อเพื่อเอามาต่ออีกจอหนึ่งนะครับ แต่ของผมมันก็เกินพอในการใช้งานแล้วครับ แล้วก็ปัญหาหนึ่งนะครับที่ผมเจอคือปัญหาด้านต่อบลูทูธในลำโพงนะครับผมบางทีลำโพงแล้วสัญญาณมันหลุดครับในการต่อนะครับ ซึ่งมันก็เป็นปัญหาผมอยู่ครับ แต่ในการต่อเมาส์เนี่ยครับผมนี่ต่อเมาส์ต่อคีย์บอร์ดผมไม่มีปัญหานะครับในการใช้งานคือใช้งานจริงครับไม่มีปัญหาใดๆ แต่ความรู้สึกของผมนะครับ ถ้ามาเล่นเกมเนี่ยผมไม่แนะนำเลยครับ ในตัว เอ็ม วัน นะครับ เล่นเกมนี้ไม่ค่อยโอเค แต่ในการทำงาน Office สามหกห้า นี่เล่นได้อย่างไม่มีปัญหาแน่นอนครับ พวก Microsoft Word Microsoft Office Microsoft Word Microsoft PowerPoint แล้วก็ Excel นะครับในการใช้งานผมใช้งานจริงนะครับ เห็นไหมมันอยู่หน้าจอผมก็มีผมใช้งานจริงนะครับผมในการตัดต่อรูปนะครับ พวก Photoshop นี้ทำงานได้ดีมากครับ แล้วก็ส่วนมากผมใช้ตัวก็คือใช้ Canva ครับในการตัดต่อมันใช้ตัดต่อง่ายครับ เราออนไลน์ที่ไหนก็ได้ครับ จะออนไลน์ใน iPad ก็เป็น user เดียวกันใน Canva ดังนั้น Canva เป็นทางเลือกที่ดีในการทำรูปภาพแบบเร่งด่วนครับ แต่ไม่ได้กราฟิกแบบจ๋านะครับ แต่มันสามารถดึงพวกกราฟิกของคนอื่นที่ทำไว้นะครับ แต่เป็นตัวเสียเงินนะครับ ดึงมาใช้งานเราใช้ถูกลิขสิทธิ์นะครับ เพราะว่าผู้ใช้งานก็ได้ด้วย เราก็ได้ภาพกราฟิกเราด้วยครับ และในส่วนในการ ใช้แบตเตอรี่ใช่ไหมครับ แบตเตอรี่นี่ผมขอยอมรับว่าอึดจริงครับ ผมใช้งานเมื่อวานนั้นทำงานประชุม ตั้งแต่เช้าถึงหกโมงเย็นแบตยังไม่หมดครับ เหลืออยู่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ขอยอมรับเลยว่าทำงานแบตเตอรี่ของเจ้า เอ็ม วัน ทำงานได้ดีมากครับ อันนี้ MacBook Air เอ็ม วัน นะครับที่ผมใช้ ก็คือทำงานได้มีประสิทธิภาพในการใช้งานครับ ส่วนมากผมเจอนะครับ ก็จะโปรแกรมตัดต่อ LumaFusion แล้วก็บางทีนะครับผม ที่ผมเจอนะก็คืออยากชาร์จแบต <laughs> อันนี้แซวเล่นนะครับ แบตมันหมดยากนั่นแหละครับผมแต่มันคือข้อดีนั่นแหละ แต่ผมแซวเล่นเฉยๆไม่มีอะไรมากครับสำหรับรุ่นนี้ถือว่าประทับใจในการใช้งาน ถ้ารุ่น M เอ็ม ทู ออกมาตัว ซี พี ยู ผมน่าจะมีโอกาสได้ซื้อนะครับในการใช้งานจริง แต่ตัวนี้ผมซื้อตัวรอง ซื้อมารอไว้เฉยๆครับในการใช้งานแต่อนาคต ผมหวังว่ามันจะออกตัวใหม่แล้วผมจะทำการสั่งซื้อนะครับ แต่ก็นั่นแหละครับ ราคามันค่อนข้างสูง ถ้าเราซื้ออุปกรณ์ทุกอย่างเราก็เลือกว่าเราใช้คุ้มค่าไหม ใช้ตามราคาของเราไหมไม่ไม่ไม่ใช่ว่าซื้อมาใช้งานจริงๆ สามร้อย อันนี้แซวเล่นนะ บางทีก็นั่นแหละ ถ้าเรามีตังค์ซื้อเลยครับ ผมรุ่นไหนเราก็ซื้อความพอใจของเราความชอบของเรา เราจะเอาคนอื่นมายึดเป็นศูนย์กลางของเราครับ เช่นโทรศัพท์ราคา ห้าพัน งบเรามี ห้าพัน ได้แค่นี้ เราก็ซื้อตามความพอใจของเราครับผมมันคือความพอใจแล้วเราไม่เดือดร้อนใคร แล้วก็ใช้งานไปเลยครับสำหรับพวกอุปกรณ์พวกนี้ครับผม นั่นแหละสำหรับผมก็ไม่มีอะไรมากครับ มาแชร์ประสบการณ์การใช้งานว่ามันเป็นไงบ้าง นั่นแหละ ในการชาร์จแบตเราก็ใช้อะแดปเตอร์ของทั่วไปในการชาร์จแบตครับ ไม่ว่าจะยี่ห้อไหนที่รองรับ fast charge สัก สามสิบ วัตต์ขึ้น เราก็เอามาชาร์จในตัว Mac เราได้ครับผมไม่มีปัญหาครับ ก็คือมันมีประกัน หนึ่ง ปีครับ ถ้ามันช็อตก่อนแล้วก็เอาไปเคลมให้นั่นแหละครับผม <laughs> สำหรับวันนี้ผมก็มาพูดถึงประสบการณ์เพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ